สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่เอฟซีครับ โอ้ย เล่นดินมอมแมมเลย น้องถุงทอง เล่นดินมอมแมมเลยจ้า กินน้ำได้เยอะมากเลย กินน้ำนี่ กินน้ำแซ่บหลาย หลังจากเที่ยวงานมานะครับผม ไปเที่ยวงานบวชมาเมื่อวานนี้นะครับ ไปร่วมบุญเนาะ โอ้ คุณแม่มะนาวมาแล้ว คุณแม่มะนาวมาแล้ว เตรียมตัวอาบน้ำเลยจ้า คุณแม่มะนาว แม่อย่าดึงแรง น้องถุงทอง ถอย โอ้ หิวใบไผ่แท้ อมเอา อมเอา ถอย โอ้ กินน้ำดนแท้ แม่มะนาวหิวแล้ว ไวๆ หน่อย น้องถุงทอง ถอย ถอย เน่า คุณแม่มะนาว โอ้ กินน้ำไวๆ แน่ คุณแม่มะนาว รออยู่ โอ้ แม่มะนาว กินไม้ไผ่ใหญ่แท้ คำใหญ่แท้ แม่มะนาว ถอยมา ถอย ถอย เอา เอา ถอย กินไม้ไผ่อยู่หั่นละ มา เอานอนนี่ ล้างก่อน ล้างก่อน อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนลูก อาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกิน
มาพี่
มาดูคุณแม่มะนาวสิ โอ้โห อ้าว มะนาวมา โอ้โห กินคำใหญ่แท้ คุณแม่มะนาว คุณแม่มะนาวนี่หุ่นสูงสวยมากครับผม หุ่นสูงสวยมากมากเลย โอ้โห โอ้ สวย ทับแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูสัก ทับมาแล้วนะครับผม รอดูอีกสัก 3 เดือนนะครับผม 3-4 เดือนนะครับ จะติดลูกไหมนะครับผม แม่มะนาวนะครับผม ทับแล้วนะครับผม ทับกับพ่อพลายทองคำนะครับผม รอดูสัก 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ถ้าติดก็จะแจ้งอีกทีนะครับ แม่ๆ FC ครับผม ทับได้แล้วนะครับผม ทับนานพอสมควร แต่ยังไม่ทราบ มานี่ดูนมก่อน ดูนมก่อน จับดูก่อน เป็นก้อนๆ หน่อยอยู่นะครับผม เป็นก้อนๆ หน่อยเหมือนกันนะครับผม แต่รอดูก่อนว่าจะติดไหมนะครับ รอดูให้มันมั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะบอกว่าติดลูกนะครับผม รอดูสัก 3-4 เดือนนี้แหละครับผม จะได้ทราบกันนะครับผม ทับผสมพันธุ์กับพ่อพลายทองคำนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่มะนาว ส่วนแม่มะนาวของเรานะครับผม ถ้าติดลูกก็โอ้โห ดีใจเลยนะครับผม มาทับ เคยทับ เคยนะ เคยนะครับ เคยทับแล้วรู้สึกว่าจะเหมือนกับจะติดนะครับผม เหมือนกับจะติดลูกนะครับ แม่มะนาวตอนนั้นนะครับผม ตอนที่อยู่พัทยานะครับ เป็นก้อนเลือดตกลงมานะครับผม น่าจะติดแล้วแต่ว่าตกลูกเนาะ น่าจะตกแบบเป็นก้อนๆ เลือด เป็นเลือดออกมาเป็นก้อนเลยนะครับ สำหรับแม่มะนาวนะครับผม แม่มะนาวเคยทับทีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทับไปแล้วนะครับ แต่รอดูผลสักพักก่อนนะครับผม รอดูผลสักพักก่อนนะครับผม ถึงจะได้ทราบว่าจะติดไม่ติดเนาะ รอดูสัก 4 เดือนก่อนเนาะ รอดูสัก 4 เดือนก่อน ถ้าติดก็เป็นข่าวดีของทีมงานถุงทองนะครับผม ถุงทองน้อยอาบน้ำแล้ว มา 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 นาวมา มา ถุงทองน้อยอาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยแม่มะนาวมาอาบตาม ฟันสอนแม่มะนาวทับได้กี่เดือนแล้วฟันสอน นะฟันสอน ได้กี่เดือนแล้ว ได้ 3 เดือนแล้ว น่าสิจัก 3-4 เดือนน่าจะรู้เนาะ น่าอีกจัก 3-4 เดือนนะครับ น่าจะรู้นะครับ แม่มะนาวนะครับ มา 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 มาลูกมา มา น่าอีกจัก จะดูอีกสัก 3-4 เดือนก่อนนะครับ อะ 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 มาหักดอกกันนั่น
มานี่เร็วลูกหลา
มานี่หน่อยลูกมานี่หน่อย คุณแม่มะนาวมาเตรียมตัวอาบน้ำเลยเฮ้ มาเตรียมตัวอาบน้ำเลยนี่ คุณลูกจะอาบเสร็จแล้วนี่ อีก3-4 เดือนนะครับถ้า
นะครับเนี่ยหงุดหงิดง่ายด้วย
อีก3-4 เดือนนะครับ ก็จะทราบผลแล้ว ถ้าติดนี่ก็โอ้เดี๋ยวจะแจ้งแม่ FC อีกทีนะครับ อีกสัก3-4 เดือนนะครับ จะได้รู้ผลของแม่มะนาวนะครับ ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วกับ ถ้าติดก็เป็น โชคดี กับทีมงานถุงทองนะครับ ทีมงานน้องถุงทองนะครับ จะมีสมาชิก เพิ่มอีกหนึ่งเชือกนะครับ ผมทีมงานของเราฮะฮะ ฮะสอน งานของเรา ถุงทองจะเสร็จยังคุณแม่มะนาวหิวน้ำแล้ว คุณแม่มะนาวหิวน้ำแล้ว คุณแม่มะนาวหิวน้ำแล้วลูก เอาลูกครับเอา อันวิทย์ขัดตัวแล้วรอเลยเฮ้ ดึงลงมาเห็นยัง เอาลูกเอา ปล่อยกินไผ่ก่อนเออไปกินไผ่ก่อน กินไผ่ก่อนไปเอาคุณแม่มะนาวมาเลย ถุงทองไปกินไผ่ถา ไปกินไผ่ถาเลย นู่นจูไปกินไผ่ถา ทับได้3 เดือน4 เดือนแล้วเนาะ น่าอีกสัก3-4 เดือนก็น่าจะรู้ผลนะครับผม สำหรับแม่มะนาว นู่นน้องถุงทองเราก็รอนะครับ แม่มะนาวอาบน้ำอยู่นะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองของเราด้วยนะครับแม่แม่ FC ครับผม